ค่ะ พี่น้องป้องปายสุหม่องสุบ่อนสุผู้สุคนค่ะ อยู่กับช่องตองอูลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พี่ฝนมาเหมาค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ พี่ฝนมาเหมาค่ะมื้อนี้ ร้านส้มตำแม่นางตองอูพังยับเยินเบิดแล้ว พุ้นค่ะ ผ้ากะหลุดเพราะผ้ามุ่นเบิดเลยค่ะ พายุเข้าร้านแม่นางตองอูค่ะพี่น้อง บ่แม่นท่วมแต่หน้าร้านเด้อค่ะ หลังร้านกะท่วม พุ้นถังขยะกะมาลงโค้งเคง พายุแฮงหลายค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ผ้าปิ้นมาลงมาเลงเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง พุ้น อันนั้นเกือบแม่นอันกระท่อมน้อยปลิวค่ะ พุ้นอ่ะ แต่กี้ตั้งอยู่ซื่อพี้ บัดนี้ย้ายมาอยู่ซื่อพี้แล้ว เบิ่งถังขยะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง หน้าร้านพังเบิด เก็บของก็เกือบบ่ทัน ขมุนเบิดแล้วพุ้น พี่น้องค่ะ ฮอดบ่ได้ขายซ้ำบัดนี้ ตำส้มตำแซวกับเก็บมุ่นเบิดละค่ะ ฝนสาด ทั้งขนมส่งขนมเส้นเก็บเบิด น้ำปงน้ำปั่นก็บ่ได้ขายค่ะพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว มาเหมา พี่น้องค่ะ บ่แม่นว่าท่วมแต่หน้าร้าน ไปเบิ่งหลังบ้านกันมุ่นเบิดละค่ะพี่น้องค่ะ ถล่มร้านแม่นางตองอูมุ่นเบิดละค่ะ พี่ฝนมาเหมามื้อนี้ เหมาคักเหมาแน่ เหมาบ่แม่นเหมาแบบธรรมดา เหมาชุดใหญ่ไฟกระพริบ ปาดมุ่นเบิดค่ะพี่น้อง ร้านพังเบิดเลยค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ มัวแต่ขายของหน้าบ้าน มาเบิ่งค่ะพี่น้อง ฝั่งนี้บัดนี้ มาเบิ่งฝั่งนี้ค่ะพี่น้อง สาดมาค่ะ พุ้นค่ะ เบิ่งคุณพ่อทองใบกำลังกวาดน้ำออก มุ่นเบิดละค่ะพี่น้อง เบิ่งหลังคา หลังคาบ้านแม่นางตองอูค่ะ เทิงสาดมาเทิงฮั่วกับพ้องกันพี่น้อง เบิ่งค่ะ ตาย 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 น้ำท่วมเข้ามาพี่น้องค่ะ พังเบิดละค่ะ พังเบิดแล้ว เบิ่ง เบิ่งค่ะ ฝนสาดมุ่นเบิดเลยค่ะพี่น้อง ตาย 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 แม่นางตองอูเก็บร้าน เก็บอยู่หน้าบ้าน พ่อกับแม่อยู่หลังบ้านค่ะพี่น้อง เบิ่งหลังคาบ้าน เทิงสาดเทิงฮั่วพี่น้อง พุ้นค่ะ เปียกเบิดแล้ว ฝนถล่มร้านแม่นางตองอูค่ะพี่น้องค่ะ ขายของฮอดบ่เบิดซ้ำ กำลังพอสิได้ขาย บึ้มมาบาดเดียวเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้หลังบ้านเด้อค่ะนี่ ท่วมหลังบ้าน ท่วมหน้าบ้าน หน้าร้านพังเบิดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ไหลจนว่าเข้ามาท่วมจนว่าฮอดในเฮือนค่ะ เทิงท่วมเทิงรั่ว คุณจ้า ตายตาย ตกแฮงคักแฮงแน่ ท่วมจนว่าท่วมเข้ามาในบ้านค่ะ เปียกเบิดค่ะ หัวแต่ซื้อข้าวมามื้อนี้ ดีนะนี่ มาเอาอันนี้ทัน จะไปอิงตู้เย็น ไฟถ้าไฟรั่ว ป๊าด พี่น้องคะ ตาย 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 เบิ่งค่ะพี่น้อง เก็บของมาลักจากจ่ายกันเบิดแล้ว แต่ว่าอีหยังเป็นอีหยังกองจุ้งคุ้มอยู่ค่ะ พุ้น เครื่องของน้ำปั่นปุกปลาลงปลาร้า เครื่องบดน้ำคงน้ำแข็ง เครื่องกล่องโฟมกล่องโฟม เบิ่งค่ะ ขนมเส้นบ่ได้ขายเลยค่ะพี่น้อง ฝนถล่มแม่นางตองอู ขนมเส้นเหลือตั้งหลาย น้ำยาเหลือแต่ว่าเครื่องหม้อค่ะพ่อ ตายแล้ว พี่น้อง ฝนถล่มร้านแม่นางตองอู เก็บของเกือบบ่ทัน หน้าร้านก็เพราะหน้าร้าน หลังบ้านก็เพราะหลังบ้านค่ะพุ้นน่ะ ป๊าด ฝนแฮงคักแฮงแน่ค่ะพี่น้อง ตาย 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 พังเบิดแล้วค่ะพี่น้อง เก็บของจักว่าอีหยังเป็นอีหยังล่ะพี่น้องบัดนี้ มุ่นเบิดแล้ว ผ้าก็ขาดพุ้นน่ะค่ะ จนว่าเสียกมัดผ้ายางหน้าร้านขาดเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งขนาดอิฐก็ยังสิไป แต่ว่าอิฐปิ้นแหมค่ะ ลมแฮงหลายแหม ป๊าด ลมคักลมแน่ เบิ่งพี่น้อง พุ้นถังขยะกับตั้งอยู่หน้าบ้าน บัดนี้พุ้นปลิวไปฮอดพุ้นละถังขยะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ป๊าด ทั้งลมทั้งฝนมาอีกแล้วค่ะพี่น้อง ซัดมาอีกแล้ว ลมมาอีกแล้วค่ะ เก็บของก็เกือบจนว่าสิบ่ทัน เก็บบ่ได้อย่างเดียวคือครกกับสาก เก็บบ่ทัน ลมแฮงคักแฮงแน่ จนว่าผ้ายางกับอันนั้นกระท่อมน้อยปลิว ปะ มาอีกแล้วค่ะพี่น้อง ลมมาอีกแล้ว ลมมาอีกแล้วค่ะ ลมมาอีกแล้ว ป๊าด พี่น้อง เป็นตาย้านคัก ป๊าด เป็นตาย้านคัก เป็นตาย้านแน่เด้อค่ะพี่น้อง เทิงลม เทิงฮ้อง เทิงฟ้าฮ้อง วันนี้บ่ทันได้เซาอยู่เด้อค่ะนี่ ปิดการขายซ้ำพี่น้อง เก็บของลงถังเกือบบ่ทันค่ะ พายุซัดร้านแม่นางตองอูพังอุ้ยยุ่ยเลย เทิงหน้าร้าน เทิงหลังบ้าน โอ้ย มุ่นเบิดแล้วค่ะพี่น้อง พังหมดแล้ว พุ้นฟ้าฮ้องโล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 อยู่ <laughs> พี่น้องคะ เก็บมันเก็บของบ่ทัน ป๊าด พายุซัดร้านแม่นางตองอูมุ่นเบิดแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เบิ่ง พี่น้องคะ ทั้งฝนตก ทั้งลม ลมแฮงซัดเอาเทื่อเดียวเลย เบิ่งพี่น้อง กระจุยกระจายกันเบิด ถังขยงถังขยะ ผ้าส่งผ้าเส้น ของเครื่องมุ่นเบิด เกือบเก็บของบ่ทัน เก็บบ่ทันอันเดียวคือครกกับสาก <laughs> คือครกกับสากเก็บบ่ทัน อันนี้เก็บทันอยู่ เก็บทันอยู่ แต่ว่าเก็บบ่ทันค่ะ เปียกเบิดค่ะนี่ ทั้งปูปลาร้า ทั้งบักพงบักพริก ทั้งบักนมบักนาว หม้อขนมเส้น บ่ได้ขายแล้วค่ะพี่น้อง พังเทิงหน้าบ้าน เทิงหน้าร้าน หลังบ้านน้ำท่วมบัดนี้พี่น้อง หลังบ้านน้ำท่วม เดี๋ยวไปเบิ่งคุณพ่อทองใบกับแม่กีตาร์เมี้ยนหลังบ้าน แม่นางตองอูเมี้ยนหน้าบ้าน เดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เพียไหลมาจะว่าฮอดเคิ่งบ้านไหมคะ พุ้นเปียกเบิดแล้ว บัดนี้สิได้กวาดทำความสะอาดอีกค่ะพุ้น เบิ่งหม่องเก็บอันนั้น พวกหม้อ พวกแหก พวกอันลังทงลังถ้วยสิได้เก็บขึ้นนะครับพุ้นพี่น้องค่ะ มุ่นเบิด สาดเข้ามาพร้อม ฮั่วเข้ามาพร้อมค่ะพี่น้อง เบิ่งหลังคาเนี่ย โอ้ย ตะลิโตนให้เนาะ หลังคาบ้านฮั่วจนว่าอันนี้แล้ว สิบ่ให้มันอันนี้จังใดเบิ่งพี่น้อง พวกฮูบักใหญ่ พวกท่วมเบิดบัดนี้ ซ้ำบ่ถืกรางวัลที่ 1 ให้เนาะ ซ้ำบ่ถืกรางวัลที่ 1 จักอันนั้นนี่ให้สิเฮ็ดใหม่ ป๊าด พี่น้องเบิ่งค่ะ พุ้น ไหลจนว่าฮอดกลางเดิ่นบ้านเดิ่นเฮือนพุ้นค่ะ ฝนตก ฝนตก ฝนตกถล่มร้านแม่นางตองอู ฝนตกไฟกะดับ น้ำกะท่วมเฮือนพี่น้อง บาปซ้ำกรรมซัด พอสิได้ขายของดีๆ พี่น้องเอ้ย พอสิได้ขายของดีๆ ฝนกะตกมาถล่มร้าน หน้าร้านกะมุ่นเบิด ในบ้านอีกพี่น้อง พวกน้ำท่วมจนฮอด เหยียบมันฮอดหม่องนอนค่ะพี่น้อง ตาย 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 พี่น้องคะ ถ้าว่าถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 แท้ สิสร้างเฮือนใหม่ เบิ่งพี่น้อง เฮือนฮั่วเบิดแล้วพุ้น เป็นฮูตรงโปงจิงปิงอยู่ ฝนมาแฮง เทิงฝนเทิงลมค่ะพี่น้อง พังเบิด หน้าบ้านหน้าร้านก็พังเบิด ตรงหลังบ้านน้ำก็ท่วมพี่น้อง ฝนตกไฟก็ดับ ตอนนี้ไฟดับค่ะบัดนี้ <laughs> ไฟดับค่ะพี่น้อง ไฟดับ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> หน้าร้านก็เพราะหน้าร้าน หลังบ้านก็เพราะหลังบ้านพี่น้อง หน้าร้านฝนถล่ม เก็บของเก็บของแทบสิเอาบ่ทันค่ะ แม่นางตองอูมากวาดหลังบ้านบัดนี้ หลังบ้านน้ำฮั่วน้ำท่วมเข้ามาค่ะ ตรงเนี่ยค่ะ หลังคานี่ค่ะ มันฮั่ว แล้วบัดนี้ย้อยลงค่ะ บัดนี้ฝนตกแฮงเมื่อกี้นี่ สวดบึ้มโลดนะคะ พี่น้อง เมี้ยนอันนั้นนี่ก่อนบัดนี้ น้ำท่วมเต็มเลยบัดนี้พี่น้อง จ้า พี่น้องได้ยินเสียงฟ้าฮ้องโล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 บ่ ตกบ่ธรรมดาแม่ ว่าหั่นแม่ ต้องตกอันนั้นนี่มาส่องลมนี่พอดี เหยียบแม่นถืกสอบข้าว <laughs> ข้าวก็หัวจะซื้อมามื้อนี้ เหยียบแม่นบ่ได้กิน เหยียบแม่นได้ซื้อใหม่ มื้อนี้ฝนเหมา มื้อนี้ ขนมเส้นเหลือแต่ว่าครึ่งหม้อค่ะพี่น้อง กำลังอันนั้นพร้อมสิได้ขายขนมเส้น พร้อมอันนั้นขายตำ ฝนมาอันนี้ซ้ำ ฝนมาถล่มซ้ำ เนี่ย น้ำอันนั้นอยู่ในนั่น อันนี้ซ้ำบักหลาย มาฮอดที่ตรง เดี๋ยวเป็นของฮอด เดี๋ยวฮอดนอน เดี๋ยวน้อยเดียว ลูกค้านั่น อันนี้ก็เลยที่เข้าไปเด้นี่ หาปูนหาหยังมาอัดเด้อ เอาออกไปนั่น ซื้อข้างอันนี้นั่น เครื่องปั่นนั่นน่ะ ก็สั่นมันสิไหลตลอด ฝนตกมันก็จะเป็นแบบนี้ตลอดเด้นี่ ต้องมาเก็บของ ต้องมาเก็บหลังบ้านต่างแล้วนี่ คือเจ้าทันเนาะ ไปหาผสมปูนมาหาอาดขอนำเพิ่นมานั่น อันนี้ไว้ หม่องเพิ่นอันนี้นั่น อาดหมูเลยเปียไว้ซื่อนี่ก็ได้ เครื่องปั่นนี่ หม่องหากแก่นี่ ได้ ได้ เดี๋ยวไปกวาดหน้าร้านอีกค่ะพี่น้อง ทางนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ไปเบิ่งหน้าร้านกันค่ะ เรียกแม่นอันนั้น อันข้างนี่ ไปเบิ่งหน้าร้านกันจ้า ค่ะพี่น้องค่ะ พังเบิดแล้ว ขาดเบิดแล้วค่ะหน้าร้าน ผ้ากะขาด ดีนะเก็บของทัน เก็บบ่ทันคือสองอย่าง คือครกกับสาก เก็บบ่ทัน พวกปลาแดก พวกปลาแดก พวกอันนั้น ผงชูรส ผงชูรส น้ำตงน้ำตาล บักเขือคงบักเขือ เกลือหม้อ ขนมส้มขนมเส้นเก็บทัน น้ำก็เก็บทันค่ะพี่น้อง โอ้ เมื่อย ฟ้าฮ้องโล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 อยู่ โอ้ย เมื่อยหลายค่ะพี่น้อง เมื่อยคักเมื่อยแน่ เก็บของเก็บของ มื้อนี้พี่ฝนเหมาค่ะ เหมาแล้ว เหมาเบิดแล้ว ไปแล้ว ไปนำน้ำแล้ว ไปนำน้ำแล้ว ถังขยะก็ไปนำน้ำแล้ว เอา โอเคค่ะพี่น้อง ป้องปายสู่หม่องสู่บ่อนสู่ผู้สู่คนค่ะ มื้อนี้ปิดการขายแล้ว ขอขอบคุณผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจแม่นางตองอูเด้อค่ะเด้อ ให้คอมเมนต์แน่ ให้กำลังใจกันแน่ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์แม่นางตองอูด้วยนะคะ ฟ้าฮ้อง เอาไว้ส่ำนี้ก่อน แม่นางตองอูย้าน พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดบักกะลิงบักกะโลงนำเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ ย้านฟ้า บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วค่ะ พ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ